สวัสดีค่ะ ค่ะก็สวัสดีญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ค่ะวันนี้ก็ให้อนุโมทนาบุญร่วมกันเจ้าค่ะ ที่พวกเราคณะลูกศิษย์วัดพิชยญาติ ในคณะของพระครู อ่าพระครูศรีภาวนาภิรัตน์คณะของวิปัสสนาจารย์ แล้วก็ตลอดจนถึงญาติโยม วันนี้ได้ร่วมบุญกันได้ออกโรงทาน ทำบุญหาหลวงพ่อสมเด็จและระลึกนึกถึงหลวงพ่อยังอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้พ่อก็ได้ครบ แปดสิบสี่ ปี วันนี้เป็นวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ เราก็ได้ออกโรงทานกันมีไอศกรีม สองถัง แล้วก็มีส้มนะคะ ส้มเขียวหวาน แล้วก็มี อ่าแตงทิเบตนะคะ แล้วก็มีหนมชั้น ตลอดจนถึงน้ำส้มนะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นที่ญาติโยมได้ร่วมกันทำมานะคะ แล้วก็ อ่า ขนมหวานนะคะ แล้วก็ ให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ถ้าท่านใดว่างก็ขอเชิญมาร่วมบุญกันได้ วันนี้ช่วงเวลา เก้าโมง ก็จะมีพิธีอยู่ด้านบนชั้นสองศาลาปฏิบัติธรรม ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านเจ้าค่ะ แล้วก็ ทางวัดเรามีปฏิบัติธรรมด้วยเสาร์และอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันพระวันนักขัตฤกษ์ก็ขออนุญาตเชิญชวนญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ถ้าผู้ใดอยากจะมาร่วมกัน ปฏิบัติธรรมก็ขอเรียนเชิญเจ้าค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ยิ่งมาเยอะนะคะ ก็หลวงพ่อก็ยินดี แล้วก็ผู้อุปถัมภ์อาหารคืออาจารย์แม่ทศพรวชิรบำเพ็ญนะคะ ทุกวัน น้อมถวายพระสงฆ์เป็นอาหารเพลแล้วก็ตลอดตลอดจนถึงญาติโยมที่มาร่วมปฏิบัติธรรมในวันเสาร์และวันอาทิตย์แล้วก็วันพระวันนักขัตฤกษ์เจ้าค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญแล้วก็อนุโมทนาบุญให้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน หรือที่ทุกท่านที่เห็นอ่า ไลน์นี้หรือว่าภาพนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านจงอนุโมทนาร่วมกันเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุ